อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
อาร์เซนอลกระโดดร่วมวงแจมแมนยูล่าปาวาเสริมแนวรับ อาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าเบนจามินปาวาปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันไปเสริมทัพ มิเกล อาร์เตต้าต้องเจอกับเรื่องปวดหัวอย่างหนักหลังยูเลียน ทิมเบอร์กองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าต้องพักยาวไปเกือบ6 เดือน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อาร์เตต้าต้องมองหาผู้เล่นแนวรับคนใหม่เข้ามาเสริม และชื่อของปาวาที่เหลือสัญญาถึงปี 2024 ที่ยืนยันว่าจะย้ายออกจากบาเยิร์นในตลาดรอบนี้ก็อยู่ในความสนใจอย่างจริงจัง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาดาวเตะวัย 28 ตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก จนถึงขั้นว่าปีศาจแดงเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้ว แต่ล่าสุดการพูดคุยยังไม่ชัดเจนนัก กลายเป็นอาร์เซนอลที่พร้อมจะล่าลายเซ็นปาวาเช่นกัน สำหรับปาวาประสบความสำเร็จมากมายกับบาเยิร์นตลอด 5 ปีกับสโมสร โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 163 นัดซัดไป 12 ประตู ดาวายอร์กเชียร์แมนยูและสเปอร์ยืมลูกากู ดาวายอร์กระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ควรจะเอาโรเมลู ลูกากูไปร่วมทีมแบบยืมตัว โดยเชื่อว่าดาวเตะเบลเยียมยังเป็นกองหน้าที่ดีคนหนึ่ง ดาวายอร์กอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเห็นว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ควรจะยืมโรเมลู ลูกากูกองหน้าของเชลซีไปเสริมทัพ ปัจจุบันอนาคตของลูกากูเต็มไปด้วยความคลุมเครือ หลังจากเจ้าตัวเหมือนจะไม่ถูกมองเป็นตัวหลักของเชลซีในยุคของโปเชติโน่ แถมยังไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะดึงเขาไปร่วมทีมด้วยอีกต่างหาก โดยที่จริงแข้งวัย 30 ตกเป็นข่าวกับอินเตอร์มิลาน ยูเวนตุสและอัลฮิลาลอย่างหนัก แต่กระแสข่าวเหล่านั้นก็เงียบลงไปในพักหลังๆ ลูกากูยังดีพอที่จะเล่นให้กับทีมระดับท็อปซิก ผมคิดว่าแมนยูหรือสเปอร์ควรเอาลูกากูมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น และตกลงที่จะจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของเขา แม้ว่าหลายคนจะพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเขา แต่เขาก็มีสถิติการทำประตูที่น่าทึ่ง แต่ก็ไม่ได้รับเครดิตมากเท่าที่ควร ถ้าคุณมีลูกากูที่ไฟลุกเต็มเปี่ยมและอยากเล่นให้กับคุณแล้วล่ะก็ คุณก็จะได้คนที่สามารถคว้าชัยชนะให้คุณได้ และทำให้คู่แข่งรับมือได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นแนวรับคนไหนก็ตามในโลก แมนยูลงทุนไปเยอะกับดีลของลาสมุสฮอยลุน แต่ถ้าคุณอยากดวลกับทีมเหล่าชั้นนำได้อย่างสูสีแล้วล่ะก็ ลูกากูก็คือนักเตะที่ดีพอที่จะทำประตู 15-20 ลูกต่อฤดูกาลได้ ซึ่งผลงานแบบนั้นเป็นผลงานที่ดีมากๆและหาได้ยากในเกมฟุตบอลสมัยนี้ ลูกากูเพิ่งอายุ 30 และพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นจอมทำประตูคนหนึ่ง ผมไม่คิดว่าทีมไหนก็ตามที่ยืมเขาไปร่วมทีมแบบระยะสั้น มันก็จะถือเป็นการทำธุรกิจที่ดีและเฉียบแหลมเลยทีเดียว เชลซีลงสนามแย่งตัวบรัดเล่บาโซราแนวรุกของลียงตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส แนวรุกวัย 20 ตกไปที่หมายตาของแป๊แชร์โดยสื่อดังแดนหอมระบุตรงกันว่าแป๊แชร์เร่งเจรจากับลียงอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์ไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ล่าสุด IMC เผยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอาจต้องเจอศึกอีกด้านหลังจากการเจรจากับ OL เพราะตอนนี้เชลซีพร้อมลงสนามแย่งตัวบาโซล่าเช่นกัน เชลซีเพิ่งจะพลาดคว้ามิเชลโอลิเซ่แนวรุกชาวฝรั่งเศสของคริสตัลพาเลซเพราะนักเตะเลือกต่อสัญญาทำให้การเจรจาต้องยุติลงทันที ตอนนี้เชลซีต้องหันไปหาบาโซล่าพร้อมดำเนินการเจรจาลียงโดยสื่อแดนน้ำหอมระบุแม้ OL ไม่อยากเสียแนวรุกคนสำคัญแต่สโมสรก็วางราคาขั้นต่ำไว้ที่50ล้านยูโร ฝั่งเชลซีหวังใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับลียงเพื่อดำเนินการเจรจาทำให้หลังจากนี้สถานการณ์ของแป๊แชร์อาจตกเป็นรอง